เรียนรบกวนสอบถามเรื่องกรณีตอบรายการตอบโจทย์อะค่ะตอนนี้ในส่วนของตำรวจเนี่ยเราจะดำเนินการยังไงได้บ้างอะคะผบคะ
ครับ ครับผมรับทราบแล้วก็มอบหมายทางสันติบาลครับแล้วก็ฝ่ายกฎหมายดำเนินการด่วนครับก็คงจะดู
อ๋อ
การสัมภาษณ์ทั้งหมดนะครับมามาดูทั้งหมดครับ
อืม อืม ตรงตรงนี้หมายความว่าอ่าดูแล้วมันล่อแหลมหรือว่าเข้าข่าย
ก็ยังยังอย่างอันนี้อยู่ในขั้นการการดึงนะครับข้อมูลมานะครับ
อืม
ทั้งฝ่ายสันติบาลฝ่ายกฎหมาย
อืม
เราดูเราดูจากในส่วนของที่มีการเผยแพร่ในลักษณะนี้มันเข้าข่าย
อันนี้ของผมผมผมขอดูก่อนนะครับ
อืม
อันนี้จะทางเจ้าที่กำลังทำครับ
อาจจะมีการฟ้องใน
หลักการถ้าถ้าเข้าข้อกฎหมายก็ดำเนินการนะนะครับ
ในสถา
จากที่เราดูเบื้องต้นเนี่ยมันเข้าเข้าข้อกฎหมายไหมคะผบคะ
อันนี้ผมขอดูก่อนมันมีมีหลายตอนนะครับ
อืม
มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ
ครับก็หลักการถ้าผิดกฎหมายก็ดำเนินการหลักการ
ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องทำให้บานปลายต่อไปไหมครับ
อันนี้อันนี้เราต้องดำเนินการตามกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะในส่วนนี้เราต้องเตรียมการไหมคะมันอาจจะมีการก่อม็อบหรืออะไรหลังจากนี้อะค่ะตรงนี้ในส่วนตำรวจต้องเตรียมการในการดูแลไหมคะอาจจะมีการ
อีกเรื่องอีกเรื่องครับอันนี้ผมขอดูเรื่องกฎหมายก่อนครับ
อืมค่ะ
งานข่าวของเรามีไหมคะเรื่องการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุม
อ๋อยังไม่มีครับ
นักข่าวไทยโพสต์นะครับเป็นไงบ้างครับ
อ๋อนี่บอกให้ให้ให้การ
นครบาลดู ล้อมคอกแล้วฮะ
โอเคเราเราต้องครับ
จะต้องดำเนินคดีไหมคะถ้าเกิดว่ามีกลุ่มโซเชียลที่ ที่เหมือนเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นลักษณะว่าอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายอะไรเงี้ย
ผมคงดูหลายด้านดูด้านของด้านสัมภาษณ์
ค่ะ อ๋อหมายถึงว่าเราจะดูเฉพาะเนื้อหารายการตรงนี้มีการเอาเทปมาดูหมดแล้วนะคะ มีการขอขอหลักฐาน
มีมีเหรอครับ
ค่ะ
มอบหมายท่านใครเป็นพิเศษไหมคะ
ผมนั่งเองครับ
อ๋อ
หรือว่าท่านจะดูเองพิจารณา ตรงนี้ตรงนี้หลักหลักในการพิจารณาของเราคืออะไรคะในการพิจารณาค่ะ คือเราจะดูว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายอาญา มาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่
ต้องดูละเอียดมีอะไร เดี๋ยวขอขอสักคนละวัน โอเค
ถ้าตามหลักการคนพูดที่ออกรายการจะต้องรับผิดชอบที่จะ
เดี๋ยวผมขอเรื่องละเอียดเรื่องกฎหมาย
เรื่องการเผยแพร่ด้วย
ต้องช่วยเหลือ
<laughs>